จากครั้งก่อนที่ป๋องแป๋งเอาข้าวโพดไปให้ยายสายและตาปาน ระหว่างปั่นจักรยานคู่ใจกลับบ้าน ป๋องแป๋งก็ได้ช่วยลิงน้อยที่พลัดหลงกับแม่ และพากลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลายวัน จนเช้าวันนี้ ป๋องแป๋งตั้งใจแน่วแน่ว่า เราต้องช่วยลิงน้อยหาคุณแม่ให้เจอ ป๋องแป๋งพาลิงน้อยไปยังตลาดเช้า เพราะคิดว่าอาจมีแม่ลิงถูกใครพามาอยู่แถวนี้ แต่พอไปถึงตลาดเต็มไปด้วยผู้คนคึกคัก เสียงแม่ค้าโหวกเหวก กลิ่นผลไม้หอมฟุ้ง ลิงน้อยดีใจ รีบปีนขึ้นไปบนแผงกล้วย กลายเป็นว่าไปสร้างความปั่นป่วนให้แม่ค้ากับลูกค้า ป๋องแป๋งรีบเก็บกล้วยคืนและขอโทษทุกคน ก่อนจะพาลิงน้อยหนีออกมาอย่างทุลักทุเล ต่อมาป๋องแป๋งพาลิงน้อยขึ้นไปวัดบนเนิน เพราะได้ยินเสียงพระบอกว่ามักมีลิงป่ามาเล่นแถวนี้ ลิงน้อยตื่นตาตื่นใจ รีบวิ่งไปทักทายฝูงลิงที่เกาะอยู่บนต้นไม้ แต่เมื่อเข้าไปใกล้ๆ กลับไม่ใช่แม่ลิงของมัน มีแต่ลิงเจ้าถิ่นที่ส่งเสียงขู่ใส่ ป๋องแป๋งเลยต้องอุ้มลิงน้อยวิ่งลงเนินอย่างเร็วปานสายลม ป๋องแป๋งไม่ยอมแพ้ พาลิงน้อยไปสวนสัตว์ คิดว่าแม่ลิงอาจถูกนำมาเลี้ยงที่นี่ ลิงน้อยเห็นกรงลิงใหญ่ ก็รีบเกาะรั้วร้องเจี๊ยกเจี๊ยกด้วยความหวัง แต่แม่ลิงในกรงไม่ใช่แม่ของมัน พี่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เห็นเข้า จึงมาช่วยปลอบป๋องแป๋ง และบอกว่าแม่ลิงที่นี่มาจากต่างประเทศ ไม่ใช่แม่ของน้องแน่ๆ ทั้งคู่จึงต้องกลับออกไปด้วยความผิดหวัง ระหว่างปั่นจักรยานกลับบ้าน ป๋องแป๋งเหลือบไปเห็นไข่ใบใหญ่สีขาวลายจุด วางอยู่ใต้ต้นไม้ริมแม่น้ำ ไข่ใบนี้ใหญ่กว่าลูกฟุตบอลซะอีก ป๋องแป๋งทั้งงงทั้งสงสาร เขาจึงตัดสินใจพาไข่ปริศนากลับบ้านด้วย คืนนั้น ขณะป๋องแป๋งกับลิงน้อยเผลอหลับไป เสียง ปัง กรอบแกรบ กรอบแกรบ ดังขึ้น ไข่ใบนั้นเริ่มแตกเปลือกออกมาอย่างช้าๆ ลิงน้อยสะดุ้งตื่น กอดป๋องแป๋งแน่น และในที่สุด สิ่งที่ออกมาจากไข่คือ โปรดกดไลค์ ติดตามตอนต่อไปนะคะ